วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเรืองยศปันสิริ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และสำรวจการเตรียมความพร้อมในการขับเคลื่อนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามมาตรฐาน PISA ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ โดยทางผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ได้เยี่ยมชม โรงเรียนบ้านเวียงฝาง อำเภอฝาง และโรงเรียนบ้านใหม่หนองบัว อำเภอชัยปราการ เพื่อประเมินความพร้อมในการดำเนินงาน รวมถึงให้กำลังใจคณะครู และบุคลากรทางการศึกษา พร้อมทั้งรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะต่างๆ ทั้งนี้มีศึกษานิเทศประจำเขตพื้นที่ ร่วมลงพื้นที่เพื่อให้คำแนะนำและแนวทางในการพัฒนากระบวนการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับเป้าหมายของ PISA เพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษาในพื้นที่ให้มีคุณภาพและสอดรับกับความต้องการในระดับสากล นายเรืองยศได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกัน ระหว่างครู ผู้บริหาร และบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเสริมสร้างศักยภาพผู้เรียนอย่างรอบด้าน พร้อมฝากถึงการสนับสนุนการเรียนการสอนเชิงสร้างสรรค์ และการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
เบต้าแคโรทีนที่เป็นสารเริ่มต้นของวิตามินเอได้ค่ะ